สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ วันนี้ก็อยู่สวนเหมือนเดิมค่ะ เข้าน้ำมะพร้าวพี่น้อง หลังจากใส่ปุ๋ยพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยสูตร 21-55 ผสมยูเรีย ย่างกายมาที่นี่รถเห็นแม่นกพี่น้องบินออกจากนี่ นี่ไงรังนก โอ้ยแดดพี่น้องเห็นบ่นะแดดส่องเลย อันนี้ซีเมนต์ไทยเฮือนเพิ่นมุงไว้ ตัดหญ้าได้เถอะพี่น้อง นกคุ้มเนี่ย ไข่สี่ฟองค่ะ เห็นไหมคะ ใส่ไข่สี่ฟองเนี่ย @Yaisom สิเอา ผดไม้ปกอีกก่อนพี่น้อง แดดเนาะฮะ ตีตุนนอนฝัก แต่ก่อนมันเป็นป่าหญ้าหกเลยค่ะ เพิ่นก็เลยมาไข่ใส่นก นกคุ้มพี่น้อง เดี๋ยวเอามาอีกนะ ช่วง แดดใกล้เที่ยงเลยพี่น้องไอ้นี่แดดเปรี้ยงๆเลย แดดเปรี้ยงๆแต่อีตุนนกพี่น้อง บ่ได้ถือมีดมาพี่น้อง ใบกล้วย กันฝนนำเนาะ แต่ว่านกมันสิอยู่อยู่วะล่ะ นี่ งงเลย แดดค่ะ ก็ยังดีนะพี่น้อง เดี๋ยวด้านที่บดแตกค่ะ หันมา ยังมาทับส่วนมันอีก ลมพัดพัดปิวเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเอากาบไม้ทับให้พี่น้อง กันลมพัดค่ะ ตอนแรกมันป่าหญ้าหกเนาะ นกก็เลยมาหาไข่ ตามป่าหญ้าพี่น้อง ตัดแปนแล้วเลย โอ้ย แดดแต่อีตุน ตากแดดฝักไข่พี่น้องเอ้ย นก บ่แม่นนกเขา นกขุ่มพี่น้อง ประมาณนี้ ตกใจ โอ้ย นึกว่าสิบ่มีแม่มาฟักพี่น้อง นกบินดอกปึ๊ดไป โอ้ยอีตนมัน ก็ได้โหมเติมนะพี่น้อง เฮ้ย จอบป้าจอบมาสนอย มาเคียบมาเคียบ น้อยหน่าพี่น้อง ชุกเลย เอ๊ะ นี่ไง โอ้ยสูงเลย ลูกสูงมากเลย สุกเบิดแล้ว ควันรุดละ เออ สามลูกตัวนี้สามหน่วยพี่น้อง หาเก็บมะม่วงสุกพี่น้อง มะม่วงแก้วสุกค่ะ กินตอนเที่ยงได้ค่ะนี่ค่ะหิวเลย หาผลไม้รากไม้ เมื่อกี้ก็เก็บมาเคียบไปแล้ว ไก่กินก็มี เฮ้ย เฮ้ยเน่าโอเค ไก่ตอด นี่ได้อยู่กินได้ ที่เก็บได้กับพี่น้องนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้านกหนูกินน้ำหน่วย ม่วงสุกอันนี้เก็บเอาลูกล่นหน่วยที่ล่นนะพี่น้อง บ่ได้แม่นบ่ได้ต่อยเอาหรือว่าสอยเอาค่ะ บ่ได้สอย ภาษาบ้านๆเอิ้นว่าแม่นพี่น้อง อาหารเที่ยงผลไม้หวานๆ